กราบเรียนคณะกรรมการทุกท่าน สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิตติภณ อนุเคราะห์ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 มาจากโรงเรียนบ้านศรีนวล ตำบลสังขะ อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ วันนี้ขออัญเชิญเพลงพระราชนิพนธ์แผ่นดินของเรา ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
ถึงอยู่แห่งใด ไม่สุขสำราญ เมื่อ ชื่นช่ำคำเช้า สุขทวี ทรัพย์จากพื้นดิน สินธานาที มีสิทธิเสรีสันติครองเมือง เรามีป่าไม้ สมบูรณ์ ไรนาสดใส ใต้ฟ้า โบราณสถานทรงงามประจิต เกียรติเมืองไทย ขจรไปทั่วแดนไกล รักชาติของเรา ไว้เถิดพ้องไทย และทองรวมพี่รวมน้องช่วยกัน รักเกียรติรัก เสริมสุขสัมพันธ์ รวมเถิดเมืองไทยนั้นให้ยืนยง เรามีป่าไม้สมบูรณ์ ไรนาสดใสใต้ฟ้ารี โบราณสถานส่งน้ำจี เกียรติเมืองไทยขจรไปทั่วแดนไกล รักชาติของเราไว้เถิดพ้องไทย แปงทองสู่ผิวน้องด้วยกัน รักเกียรติรักวงศ์เสริมส่งสัมพันธ์ ทูลเทิดเมืองไทยนั้นให้ยืนยง ขอบคุณครับ